ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลเป๊าะ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพในศูนย์เด็กเล็กภายใต้แนวคิด ปตท ค่ะ ป คือการจัดกิจกรรมแปรงฟันหลังอาหาร ครูได้ให้คำแนะนำและอบรมประชุมผู้ปกครองเรื่องฟัน เพื่อให้ผู้ปกครองมีความรู้ ได้รับคำตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับฟัน และได้มีความรู้เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีสุขภาพฟันที่ดีขึ้นค่ะ ต คือการตรวจฟันในสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยครูจะตรวจฟันช่องปากเด็กหลังรับประทานอาหารกลางวัน โดยครูจะตรวจซ้ำ และตรวจสุขภาพเด็กทุกเช้าค่ะ และทันตบุคลากรจะตรวจทุกเดือน และให้คำแนะนำแก่ผู้ปกครองเรื่องการตรวจฟันอีกด้วยค่ะ ท คือการจัดกิจกรรมให้เด็กปฐมวัยได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย สุขภาพช่องปากและฟันทุกวันค่ะ กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพช่องปาก เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองคูใหญ่ ให้คำแนะนำและความรู้ด้านสุขภาพฟันแก่คณะครูค่ะ การจัดโครงการอบรม การสร้างเสริมทันตสุขภาพเด็กปฐมวัย แก่ศูนย์เด็กเล็กในเครือข่าย เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ
ประโยชน์ที่ได้จากโครงการปตทนะคะ ตั้งแต่ก่อนลูกอ่ะจะเป็นคนที่ไม่ชอบแปรงฟัน ไม่ชอบรักษาฟันตัวเอง พอได้ร่วมโครงการนี้แล้วคุณครูแนะนำก็ชอบแปรงฟัน เวลากินนมช็อกโกแลตหรือว่าลูกอมก็แปรงฟันตลอดค่ะ แล้วก็ตอนเย็นจะถามลูกทุกวันว่าวันหนึ่งแปรงฟันกี่ครั้ง เขาจะตอบว่า3 ครั้ง เพราะว่าแปรงอยู่ที่บ้าน2 ครั้ง แล้วก็ที่โรงเรียน1 ครั้งค่ะ
พัฒนาเด็กเล็กของเราได้จัดกิจกรรมส่งเสริมปตท และยังได้จัดกิจกรรมโครงการศูนย์เด็กเล็กปลอดขวดนม โครงการส่งเสริมทันตะ เพื่อสุขภาพฟันสำหรับเด็ก การใช้ไหมขัดฟันตอนเช้า และอาหารอ่อนหวาน ซึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราได้รับรางวัล ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปลอดขวดนมระดับอำเภอ และยังได้รับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในการบริหารจัดการ
แนวคิด CCPH Model เน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วมค่ะ ได้แก่ เด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สาธารณสุข และบ้านค่ะ
กิจกรรมส่งเสริมอบท
ขอบคุณค่ะ